โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส ส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆ และส่งต่อความสุขให้กับมูลนิธิเด็ก ดรณัชชาชัยรุ่งเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี พร้อมผู้บริหารโรงเรียน จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลวันคริสต์มาส โดยมีผู้ปกครองและเด็กนักเรียนเข้าร่วมงานจำนวนมาก บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า ดรณัชชากล่าวว่า โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี จัดกิจกรรมทุกเทศกาลสำคัญ ให้เด็กนักเรียนได้รู้จักความรักความสามัคคีของรุ่นพี่รุ่นน้อง ได้เรียนรู้วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีทั่วโลก ปีนี้ทางโรงเรียนจะนำของขวัญที่ผู้ปกครองและเด็กๆเตรียมมานำไปมอบต่อให้กับมูลนิธิเด็ก ซึ่งทุกกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น เด็กๆจะได้เรียนรู้ถึงความเป็นมาของเทศกาล ขนบธรรมเนียมประเพณี ควบคู่ไปกับการให้และการแบ่งปัน
จริงๆคริสต์มาสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการส่งความสุข แล้วก็เป็นเป็นเทศกาลที่เด็กๆรอคอย เพราะว่าเป็นการแลกของขวัญกันด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้จบแค่ในโรงเรียน เพราะเราจะมีการนำของขวัญที่แบบเด็กๆเนี่ยเตรียมไปให้กับน้องๆนะคะ ซึ่งเราก็จะมอบไปให้ที่มูลนิธิเด็ก ๆ ต่างๆ อย่างปีนี้ก็จะไปที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกว่าสาธิตกรุงเทพธนบุรีเป็นโรงเรียนที่จัดทุกเทศกาลขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านของโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีเพราะว่าไม่ว่าเราจะจัดงานไหนผู้ปกครองก็จะให้ความร่วมมืออย่างดี อย่างวันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศที่แบบเด็กๆ ทุกคนก็แต่งตัวกันมาเต็มในธีมคริสต์มาสมีการฝึกซ้อม